วันนี้นะคะมาเที่ยวที่อ่างศิลาชลบุรีค่ะท่าเรือประมงนะคะต้องบอกว่าอากาศแปรปรวนมากๆเลยทั้งแดดออกแล้วก็ร้อนมากๆรวมไปถึงตอนนี้เริ่มจะมีฝนพรำๆแล้วเกดมีเคล็ดลับวันนี้มาฝากทุกๆคนนะคะที่กำลังเที่ยวในหน้านี้เนี่ยอากาศแปรปรวน ต้องบอกว่าฝ้าก็จะชอบขึ้นด้วยเวลาที่อากาศแบบอย่างเงี้ยก็คือแดดพอแดดมาก็คือแดดจ้าแต่ว่าเวลาที่โดนความชื้นก็คือผิวเหนอะหนะแล้วก็จะเกาะฝุ่นละอองได้ง่ายทีนี้การทำความสะอาดผิวสำคัญมากๆเลยค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะที่เราจะมีผิวสวยได้ก็คือเราจะต้องทำ double cleansing ก็คือการล้างหน้าแบบ2ขั้นตอนนะคะกลับจากทริปแบบนี้อย่างแรกเลยหา cleansing ค่ะทำความสะอาดเช็ดล้างเครื่องสำอางแล้วก็ล้างในคราบสกปรกเนี่ยออกให้หมดด้วยสำลีแผ่นนะคะเช็ดอย่างเบามือแล้วทำขั้นตอนแรกจนสะอาดเรียบร้อยแล้วเราก็มาล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง แล้วก็ตามด้วยการบำรุงนะคะต้องบอกว่าการบำรุงเนี่ยสำคัญมากๆเกดเองเนี่ย เดี๋ยวเราเดินหลบมาทางนี้นะคะ การบำรุงนะคะก็สำคัญมากๆก็คือเราจะใช้เซรั่มลดฝ้าKETHYค่ะเพราะว่าเราออกมาเจอแบบนี้อากาศมันค่อนข้างจะมีมลภาวะด้วยเหมือนกันทั้งเรื่องของฝุ่นด้วย เรื่องของน้ำฝนนะคะที่จะพาเอาพวกฝุ่นละอองมา ทีนี้การทาเซรั่มข้อดีนะคะคือจะทำให้ผิวของเราเนี่ยยกกระชับขึ้นลดเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำเม็ดสีเมลานินแล้วก็ช่วยในเรื่องของการที่ปลอบประโลมผิวค่ะเวลาเราออกแดดจัดๆอย่างเงี้ยเราจะต้องปลอบประโลมผิวให้ผิวของเราเนี่ย มีการที่นุ่มอ่อนตัวแล้วก็แข็งแรงขึ้น เจอแดดจัดแดดเผาก็คือมันจะเอาอยู่นะคะทำให้ไม่แสบแดงแสบก้านเดี๋ยวเกดดูก่อนพกมาด้วยเหมือนกันค่ะและเคล็ดลับสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเจอแดดแรงๆแบบนี้ต้องนี่เลยบีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มแล้วก็ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้อันนี้เกดเองก็ใช้นะคะก่อนมาทาเรียบร้อย2ข้อนิ้วรวมไปถึงถ้าในระหว่างวันเราเจอแดดจัดทาซ้ำทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วยเข้าได้ทุกสีผิวเลยนะคะตัวบีบีกันแดด KETHY เป็นทั้ง อะไรบ้างบำรุงกันแดด50เท่า makeup base หน้าใสแล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียมค่ะแนะนำนะคะสีเนื้อเนื้อเข้าได้เลยเวลาเรามาทาแบบนี้ทาได้ทั้งหน้าและตัวช่วยกันแดดได้ดีเลยค่ะ นี่เลย เอาบรรยากาศดีๆนะคะพร้อมกับเคล็ดลับดูแลผิวมาฝากทุกคนด้วย ติดตามกันได้นะคะที่ช่องKETHYค่ะขอบคุณค่ะ